สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับของวันที่สิบหกนะครับ เราได้เดินทางมาจากภูเก็ตนะครับมาถึงที่ขนอมแล้วนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ โรงแรมที่เรามาพักชื่อว่า Yotaka นะครับ Yotaka Yotaka อยู่ที่ขนอมนะครับก็ จะมารีวิวห้องพักให้ดูนะครับซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ <coughs> ที่เรามาวันนี้ก็คือ Yotaka Yotaka เนี่ยครับไม่อ่านยากเหลือเกินเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องกันนะครับว่าหน้าตาห้องที่เราพักเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ห้องที่เราพักเนี่ยมันอยู่ชั้นที่สองนะครับ ชั้นล่างเนี่ยเราจองไม่ทันซึ่งชั้นล่างก็จะเป็นแบบ พูลเอสเซทเลยนะครับสามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้แต่เราได้ชั้นบนนะครับ ก็วิวดีเหมือนกันนะครับ ชั้นบนเราก็จะขึ้นบันไดมานะครับนี่ครับเราได้ห้อง บี แปดศูนย์สี่ นะครับ Yotaka นะครับแอดขนอมนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ ขออนุญาตถ่ายเป็น มุมวายแล้วกัน อ่า เปิดประตูเข้ามาฟึบ ซ้ายมือเรานะครับ จะเป็น อ่างอาบน้ำนะครับ โอ้โหสวยงามเหลือเกินนะครับแม่ตกแต่งแบบลาย หินปะนะครับแล้วก็ ข้างในนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นห้อง อาบน้ำนะครับนี่ห้องอาบน้ำอยู่ซ้ายมือนะครับ ห้องอาบน้ำอยู่ซ้ายมือ ตรงกลางเป็นอ่างนะครับตรงกลางเป็นอ่าง ส่วนห้องขวาของเรา เป็นอะไรเป็นไม่ได้นอกจากชักโครกนะครับอ่าห้องส้วมห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหนี่เฉพาะห้องน้ำนี่ก็กินพื้นที่ของ ตัวห้องไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่างอาบน้ำอยู่ตรงกลางฝั่งซ้ายเป็นห้องอาบน้ำฝั่งขวาเป็น ห้องส้วมนะครับ ถัดออกมานะครับ ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะครับ นี่มีกระจกอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ ชั้นแต่งหน้านะครับ โต๊ะวางเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะเดินวนมาหากันได้นะครับเนี่ยเมื่อสักครู่เราเข้ามาตรงนี้นะครับ เดินเป็นวงกลมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นคืออะไรครับถ้าเราเลี้ยวขวานะครับเราก็จะเจอกับ เตียงนอนนะครับขนาดหกฟุตนะครับ นี่เป็นห้องทรงแปดเหลี่ยมเลยนะครับ ห้องทรงแปดเหลี่ยม ฝั่งนู้นก็จะเป็นตู้เย็นแล้วก็มินิบาร์เล็กๆนะครับ อ่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือทีวีจอใหญ่มากครับตั้งแต่ พักโรงแรมที่ไหนมาไม่เคยเจอทีวีจอใหญ่ขนาดนี้มาก่อน น่าจะหกสิบห้านิ้วเลยนะครับ เป็นห้องแปดเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันครับว่าเป็นยังไงบ้างวิวข้างนอกสวยไหม นะฮะ เปิดไงวะเนี่ย อ่า คู่นะครับ อ่า พอเราเปิดออกมานะครับนี่จะเป็น เหมือน อาอาคารแปดเหลี่ยมสองชั้นนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็น pool access นะครับเพื่อที่จะลงไปเล่นน้ำได้นะครับ อ่าอันนู้นคือหน้าล็อบบี้นะครับ ถัดมาฝั่งนี้นู่นครับทะเลเราอยู่นู่นทะเลเราอยู่นู่นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนสอง step นะครับมีสองอ่าง อ่างตรงนี้กับอ่างตรงนู้นคนละระดับกันนะครับ นี่ครับเราได้ชั้นบน ลักษณะห้องก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ถ้านับดูเนี่ยมีกี่ห้องเนี่ยเดี๋ยวผมนับก่อนนะฝั่งฝั่งทางซ้ายนะมีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดห้องฝั่งนี้ก็น่าจะมี เจ็ดเหมือนกันครับก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ตึก สิบสี่หลัง ก็คูณสองเข้าไปมียี่สิบแปดห้องซึ่งชั้นบนชั้นล่างนี้ ราคาเท่ากันนะครับที่ผมมาพักในวันที่สิบหกนี้นะครับ โอ้โห เป็นไฮไลท์เลยครับสวยงามมาก แม่ทำงานมาทั้งปี มาพักผ่อนแบบนี้นี่ สบายจริงๆครับเป็นการชาร์จแบตไปในตัว สวยงามเหลือเกินครับแนะนำเลยนะครับที่ Yotaka แอทขนอมนะครับ อาจจะเป็นรีสอร์ทเล็กๆแต่ว่า บรรยากาศสุดยอดมากครับฟินฟินมากเลย เออหายเหนื่อยหายเหนื่อยครับขับรถมาจากภูเก็ตใช้เวลาประมาณ น่าจะห้าชั่วโมงได้ครับมาถึงที่ ขนอมนะครับก็ระยะทางประมาณสามร้อย สามร้อยกว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อ พรุ่งนี้เราจะไปที่นครศรีธรรมราชนะฮะแล้วก็ ไปไหว้ พระที่ นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็เลยไปหาเพื่อนกิจนะครับยังไม่ได้โทรนัดเลย ถ้าเพื่อนกิจดูคลิปนี้อยู่ก็ เตรียมตัวไว้เลยนะครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆครับแล้วพรุ่งนี้เราก็จะกลับไปที่ภูเก็ตอีกโอ้โห เรามานอนแค่คืนเดียวเองเสียดายเหลือเกิน เสียดายมากนะตรงนี้น่าจะ สักสองคืนสามคืนสองคืนกำลังดีครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีซ้ำแน่นอนที่นี่เดี๋ยวหาเวลามา ทะเลแถวฝั่งอ่าวไทยไล่มาตั้งแต่สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช หาดใหญ่สงขลาอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยได้มาเที่ยวนะครับส่วนใหญ่จะไปฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่ เออ ก็เดี๋ยวจะ ลองจัดทริปดูว่า ถ้ามาแถวนี้ตรงไหนมันน่าไปบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับห้องพักที่นี่ก็ถือว่า ใช้ได้ครับเกรดดีเลยครับ ราคาเท่ากับที่ผมไปพักอยู่ภูเก็ต แต่มีความรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยมัน มันคุ้มค่ามากครับ วิวอะไรทุกอย่างดีหมดเลยแต่ทะเลอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกัน ที่พักที่อื่นต่อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพักที่ภูเก็ตมีอีกโรงแรมหนึ่งที่เราจะไปพักอีกนะครับไปเรื่อยๆเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับ มานะครับ เอาไปเอามาเราไม่ได้ไปกินข้าวข้างนอกนะครับแลดูมันจะ มืดเกินไปแล้วครับเรา กลัวจะเสียเวลาในการพักผ่อนนะฮะเราก็เลยทานอาหารในโรงแรมนี้เลยนะครับในรีสอร์ทนี้เลย ก็ก่อนที่อาหารจะมานะครับก็เลยพามาดู ภาพยามโพเพยามค่ำคืนนะครับว่าสวยขนาดไหน เอาโห สวยงามมากเลยนะครับ ที่รีสอร์ท Yotaka นะครับ แอดขนอม เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าหาดอีกรอบหนึ่งครับว่ายามค่ำคืนมันสวยขนาดไหน อันนี้ตรงปกครับ ตรงปกยิ่งกว่าตรงอีกครับในรูปยังไงนี่ของจริงอย่างนั้นเลยครับ ไม่จกตา พื้นที่รีสอร์ทไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าทำออกมาได้ดีมากเลยอ่ะ นี่ก็ร้านอาหารนะครับ เราก็จะทานที่นี่นะครับ วันนี้กำลังสั่งของอยู่นะครับ เลยแอบมา เก็บภาพบรรยากาศที่นี่ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็บรรยากาศยามค่ำคืน โอเคเลยนะครับ สวยยิ่งกว่าจะ พูดออกมาได้ครับต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆครับ โอ้แต่คลื่นแรงจริง เนี่ย นี่หน้า ชายหาดของรีสอร์ทนะครับ พื้นที่รีสอร์ทก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ โอ้ด้านหน้าห้อง ตรงนี้นี่ติดหาดเลยนะโอ้สวยงามมากครับ ก็โอเคครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับตรงปกแนะนำเลยครับคิดว่าน่าจะมีมาซ้ำแน่นอนถ้ามีโอกาสนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวนะครับสวัสดีครับ